สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมมื้อนี้มาพบกับครูเที่ยงนะครับ ทางช่องครูเที่ยง and ครูอ้อน Channel นะครับเด้อมื้อนี้สิมารีวิวนะครับคีย์บอร์ดนะครับเป็น Casio หกสิบเอ็ด คีย์นะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นเป็นรุ่นเก่าแต่ว่าเป็นรุ่นใหญ่นะครับของสมัยนั้นเนาะก็สิเก่าเก่าไปจักหน่อยเพราะว่ายังเป็นอ่า MIDI ที่เป็นรุ่นกลมๆนะครับ ตัวนี้สิมี pitch bend อยู่ซ้ายมือนะครับอ่าสังเกตเนาะหกสิบเอ็ด คีย์นะครับมาตรฐานอันนี้เปรียบเทียบกันกับ หกสามศูนย์ ของ Yamaha ครับ เห็นป่ะครับตัวหลังนะครับขนาดซ้ำๆกันเลยนะครับ คีย์ก็เท่ากันนะครับ ตัวนี้จะเป็นอ่า multifunction display ก็คือเป็นจอที่มีตัวเลขนะครับ เป็นจอมีตัวเลข และการระบบปิดเปิดนะครับ ยังเป็นแบบแบบสูตรนะครับ เป็นระบบปิดเปิดแบบสูตรแต่ว่าปุ่มอ่านี่เป็น volume นะครับ volume เสียงนะครับ volume เสียงอ่านะครับ อันนี้คืออันนี้ volume volume ของเสียงนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นการเปลี่ยนเสียงนะครับ เปลี่ยนเสียงที่เป็นแบบแถวบนกับแถวล่างนะครับนี่เอาง่ายๆคืออ่าแถวบนแถวล่างนะครับถ้าไหนที่แบบว่านะครับเสียงดีนะครับออร์แกนเสียงดีนะครับ ตัวนี้ตัวหนังสือจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับเฮากับเบิ่งง่ายนะครับออร์แกนอ่าอันนี้จะเป็นจังหวะนะครับสีเขียวจะเป็นจังหวะฝั่งนี้สีควบคุมด้วยแถวล่างนี่ครับนะครับจังหวะเฮากดเฮากดแถวล่างเปลี่ยนจังหวะนะครับ เพราะว่าตัวนี้อ่าครูเที่ยงใส่จังหวะของอ่าเจ็ดสิบสี่นะครับเดี๋ยวเด้อตอนนี้ใส่อ่า begin นะครับ เจ็ดจุดสี่ นะครับเฮาก็มากดเลขสี่นี่นะครับ เจ็ดจุดสี่ นะครับเฮาเฮาสิกดตัวหน้าเฮาต้องกดไฟออกก่อนมันสิเหลือตัวหน้านะครับเฮาต้องเฮาต้องกดหน้าปุ๊บเป็นเลขเจ็ดนะครับแล้วเฮาสิกดเป็นเลขสามอะไรอย่างเงี้ยนะแต่เฮาสิเอาเลขเจ็ดเนาะนี่จังหวะ begin นะครับ begin อยู่เจ็ด เจ็ดจุดสี่พอเท่าเลขเจ็ดปุ๊บเฮามากดตัวนี้ปุ๊บอ่ามันจะขึ้นเลขข้างหลังนะครับเฮาสิเป็นเจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่เนี่ยเฮาก็กดอ่านี่ครับตัวนี้สิบ่ลงจังหวะไทยบ่ได้นะครับลงจังหวะไทยไม่ได้แต่ว่าเสียงจังหวะที่ใส่ได้คือ begin จังซี่ครับเขาก็ไปฝึกได้เนาะหรือว่าใส่จังหวะในอ่าใน YouTube ก็ได้หรือในแฟลชไดรฟ์ก็ได้นะครับเปิดในตู้บลูทูธเฮาก็ได้นะครับอันนี้จะเป็น volume นะครับ volume นะครับ volume เสียงอันนี้จะเป็น volume ของกลองอ่าของ Acom เนาะ Acom อ่าอ่านะครับอันนี้คือเสียง Acom เฮากับผ่อนตรงนี้แหละเห็นไหมครับนี่ถ้าอย่างเสียงเบสมันดังแห้งขึ้นนะแต่นี่เป็น volume กลองนะครับนี่ นะแยกแยกแยกอิสระระหว่างระหว่างเบสกับกลองนะครับ แยกออกจากกันนะครับ ที่นี่อันนี้ก็จะเป็นคอร์ดเนาะเราสามารถใส่คอร์ดแบบใส่เสียงได้เข้าไปเพิ่มเข้าไปอ่าเราจะใส่ตัวนี้เข้าไปพร้อมอ่ามันก็จะมีเสียงเพิ่มขึ้นมาแล้วเราบ่เอาเราก็ตดกดออกนะครับผมอ่าหรือว่านี่จะเป็นพวกอ่าเสียงประสานนะครับต่างๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นความเร็วความช้านะครับนี่เขากดเอาเลยครับนี่เจ็ดสิบเร็วกว่านี้ก็บวกครับกดขึ้นไปนะแปดสิบนะครับอันนี้แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น intro นะครับอ่า intro intro สองอันนะครับ นี่เป็นเบรกนะครับอ่าแล้วก็ขึ้นมาอ่าอันนี้โซโล่อ่านี่ก็ก็ฟังนะอ่านะครับอันนี้จะเป็นปุ่มโซโล่นะครับผมอันนี้เป็นปุ่มจบนะครับ ending จบอ่านะครับผม coda นะครับนี่คือกลับไปซ้ำนะครับแล้วก็ตัวหนึ่งอ่าถ้าเป็นเขาอันนี้สวิตช์ปิดเปิดนะครับนี่ถ้าถ้าเลื่อนมาอ่าอันนี้คือปิดเนาะถ้าเลื่อนขึ้นมา on on ซื่อๆนี่สิอ่าอ่าสังเกตว่ามันสิบ่มีคอร์ดนะครับอ่าเดี๋ยวเขาอ่าสมมติว่าเปิดเปิดเครื่องมาใหม่เนาะอันนี้สมมติสาธิตแบบเปิดใหม่เลยนะครับเปิดเครื่องมาปุ๊บเขาอยากตั้งเป็นจังหวะบางหันมันบ่ครับจะ begin เนาะเขามากดเลขเจ็ดก่อนนี่เอาเลขเจ็ดก่อนครับแล้วก็มากดตรงนี้นะครับปุ่ม beat blank นี่ปุ๊บนะแล้วก็มากดเลขสี่ปุ๊บนี่อ่าแล้วก็มาลดความเร็วครับอ่าท่านบ่ครับอ่านี่คืออันนี้คือเขาเสียจังหวะนี่เนาะนะครับกูจังหวะเออจังหวะนี่คือพอพอพอใส่ได้นะครับพอใส่ซ้อมใส่อิหยังได้นะครับเพลงไทยๆเพลงบ้านเฮาก็ใส่ได้นะครับที่นี่เฮาสิสังเกตว่านี่มันสิบ่มีครับเฮาต้องเลื่อนขึ้นมาอีกกึกอ่ามันสิมีขั้นที่หนึ่งเป็นปิดเนาะขั้นที่สองเป็นเปิดขั้นที่สามจะเป็น finger เลื่อนขึ้นมาจึ๊บอีกอ่ามันจะขึ้นไฟสองหลอดนี่ขึ้นมานะครับไฟสองหลอดนี่ขึ้นมานะเฮาก็ปิดตัวนี้เฮาให้มันมีเฉพาะหลอดเดียวนี่เฮากดคอร์ดอ่าเบสมาแล้วครับครับครับใส่ง่ายนะครับผมเป็นระบบใส่ง่ายนะครับอันนี้คือเว้าเรื่องของจังหวะนะครับที่มาเรื่องของเสียงนะครับเสียงนี่สิตั้งแต่ตรงนี้นะครับสองร้อยยี่สิบซาวนะครับเสียงเยอะมากนะครับเสียงหลายนะครับเขาสิเอาเสียงหลักๆที่เขาจะได้ใส่เนาะถ้าศูนย์ศูนย์นี่มันจะเป็นเปียโนนี่เป็นเปียโนครับนี่นี่ ตัวนี้นะครับด้านหลังสิเป็นออกสองหูนะครับเด้อออกเป็น แอล อาร์ นะครับถือว่าเป็นรุ่นใหญ่อยู่นะครับเพราะว่ามีออกออก แอล อาร์ นะครับปกติถ้าเป็นรุ่นธรรมดาก็สิออกเป็นหูเดียวนะครับ jack phone หูเดียวอันนี้สิเป็นแยกแยก jack phone ต่างหากนะครับแยก jack phone ต่างหากเดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งเนาะให้ได้ยกให้เบิ่งนะครับปึ๊บอ่านี่ครับเห็นป่ะครับนี่ตัวนี้สิเป็นแจ็คแจ็คอ่าเป็นเอานะครับออกสองหูอันนี้จะเป็นสเตอร์อาจจะเป็น phone นี่ครับนี่ที่เรียงเสียบไว้คือเสียบไว้ตอนนี้คือบ่ให้เสียงมันออกลำโพงนะครับถ้าเขาบ่เสียบมันก็จะออกลำโพงพร้อมออกออกเสียงนี่พร้อมถ้าเขาบ่อยากให้เสียงมันออกไปข้างนอกเขาก็เขาก็ต่อตัวนี้หรือสิใส่เป็นหูฟังก็ได้ตัวนี้นะครับแล้วก็แล้วก็จะมี footswitch พร้อมนะครับใส่ต่อเป็นเอ่อเป็นเป็น pedal เนาะเป็น pedal ได้พร้อมแล้วก็เป็นอ่ารูตัวนี้ก็จะเป็น MIDI นะครับหู MIDI out นะครับ in นะครับสามหูนะครับนี่ถือว่าเป็นตัวใหญ่นะครับในสมัยนั้นเนาะถือถือว่าเป็นตัวใหญ่นะนะครับอ่ะมาฟังเสียงครับนี่ครับนะครับเสียงถ้านี่เขาต้องแต่ถ้าเขาสิเล่นเปียโนนี่เขาเอาไว้อันแรกครับเขาเปิดเปิดมาแค่อันเดียวมันสิใส่เสียงเปียโนได้ทั้งเบิดนะครับเสียงก็สิชัดนะครับทีนี้เขาสิเปลี่ยนเสียงแล้วครับเขาจะเอาเสียงออร์แกนเอาออร์แกนก็สิมีอยู่สองกลุ่มนะครับเขาเขาเบิ่งตัวใหญ่ๆก่อนนะครับนี่ตัวใหญ่ๆมันนี่มีตัวหัวขอมันเนาะหัวขอมันเขาสิเอาศูนย์หารบ่ครับเขาก็มากดห้าเนี่ยศูนย์หาแล้วนะครับบัดทีนี้เขาสิเอาศูนย์หาอีหยังนะครับศูนย์ห้าจุดหนึ่งนี่สิเขาก็มากดตัวนี้ก่อนปึ๊บนี่นะครับอ่าบ่แม่นศูนย์ห้าเขาก็มากดตัวนี้นะครับโทนแบงสีส้มๆนี่ปึ๊บนี่มันสิขึ้นตัวหลังมาศูนย์ห้าจุดหนึ่งอ่าเขากดไปเลยครับบัดนี้ศูนย์ห้าจุดสองต้องให้ต้องให้ไฟตัวนี้มันขึ้นนะครับมันจะขึ้นปรับข้างหลังได้จุดสี่ศูนย์ห้าศูนย์ห้าจุดหกศูนย์จุดเจ็ดศูนย์จุดแปดศูนย์จุดเก้านะครับหรือจะเป็นเสียงอ่าประเภทเสียงเป่าเนาะนะครับหรือจะเป็นเสียงประเภทอ่าโปงลางหรือว่าเครื่องกระทบบ้านเฮาก็จะอยู่ในกลุ่มศูนย์สองนะครับปิดตัวนี้ก่อนนะครับเห็นมันอยู่ศูนย์สองอ่านะครับเขาจะเอาศูนย์สองนะครับมากดตัวนี้สองจุดหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นเสียงอยู่ในกลุ่มของอ่าอันนี้นะครับผมอยู่ในกลุ่มของเสร็จละอ่าอยู่ในกลุ่มนี้ percussion นี่นะครับในกลุ่ม percussion นะครับหรือ harpsichord ตัวนี้ก็ได้นะเขาเลือกเอานะครับอันนี้กลุ่มเบสนะครับกลุ่ม string อ่ากลุ่ม string อยู่ศูนย์เก้าเขาก็กดออกก่อนมากดที่เก้าศูนย์เก้า string เขาก็จะมากดว่าเอาศูนย์เก้าได้ล่ะนะศูนย์เก้าจุดหนึ่งเก้าสองศูนย์เก้าสี่ อ่าเห็นป่ะครับ นี่คือในกลุ่มของอ่า string นะครับ อยู่ในกลุ่ม ศูนย์เก้า นะครับผมตัวนี้ในกลุ่ม ศูนย์เก้า เนาะ แล้วก็จะเป็นเสียงเครื่องเป่านะครับอ่าจะเป็นเสียงอีกอันนึงก็จะเป็นกลุ่มของอ่าแซกโซโฟนนี่สินะครับแซกโซโฟนจะอยู่ในกลุ่ม ศูนย์สี่ นะครับเราก็มากดกดตัวนี้ออกก่อนแล้วก็มา ศูนย์สี่ นี่ครับเขาจะเอา ศูนย์สี่ไหนเรามากดตัวนี้ ศูนย์สี่ศูนย์ ศูนย์สี่หนึ่ง ศูนย์สี่สอง ศูนย์สี่สี่ ศูนย์สี่ห้านะครับ อันนี้คือในกลุ่ม ศูนย์สี่ นะครับผม ศูนย์สี่จุดหก นะครับ ศูนย์สี่จุดสอง นะครับ อันนี้ในกลุ่ม ศูนย์สี่ นะครับผมในกลุ่ม ศูนย์สี่ เนาะนะครับหรือจะเป็นกลุ่มอ่าเครื่องเป่านะครับ กลุ่มเครื่องเป่าเรามาเบิ่งตรงอ่านี่นะครับ เครื่อง blast อยู่ใช่ละเด้อ กลุ่มเครื่อง blast จะเป็นเดี๋ยวนะครับ Woodwind Ensemble อ่ะทำเป็ดก็อยู่ทั้งนี้นะครับเขาถ้าเขาสิเอาเลขสิบสี่ตั้งแต่สีส้มไปต้นไปเขาต้องกดตัวนี้ให้มันลงมาข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นสิบสี่นะครับอ่าที่อยู่ในกลุ่มทำเป็ดนะครับตัวนี้นะครับอันนี้อยู่ในกลุ่มศูนย์สี่อ่าอยู่ในกลุ่มสิบสี่นะครับเขาต้องให้อยู่กดเลขกดตัวนี้ให้มันอยู่ข้างล่างนะครับถ้ากดอีกทีนึงมันจะขึ้นไปอยู่ข้างเทิงมันจะเป็นกลุ่มนี้สีฟ้านะครับถ้ากดปุ๊บมันจะลงมาสีส้มมันจะมาอยู่กลุ่มนี้นะครับหรือจะเป็นกลุ่มของเสียงฟลุตนะครับก็จะมาอยู่สิบเจ็ดเนาะสิบเจ็ดอ่าเดี๋ยวสิบเจ็ดใดนะครับอยู่ในกลุ่มของเสียงเครื่องเป่านะครับอ่าตัวนี้บันทึกเสียงได้พร้อมเลยครับเด้อตัวนี้นะครับจะบันทึกเสียงได้พร้อมนะครับจะมีปุ่มบันทึกเสียงเขากับบันทึกเสียงไว้นะเขาก็เล่นได้พร้อมนะครับเดี๋ยวสิเล่นให้เบิ่งนะครับเนาะทีนี้เขากลับมาเสียงในกลุ่มของออร์แกนคือเก่าเขานะครับออร์แกนออร์แกนคือศูนย์ ศูนย์ห้านะครับบ่แม่นบ่แม่นศูนย์สี่ครับศูนย์ห้านะครับอ่าเอามาละอ่าเขาก็สตาร์ทนะครับเดี๋ยวสิลองบันทึกจังหวะให้เบิ่งครับเอาเลื่อนตัวนี้ขึ้นมานะครับปึ๊บอ่าให้ไฟมันติดเนาะอ่าเขากับกดบันทึกครับปึ๊บให้ไฟมันแดงขึ้นมาเขากดสตาร์ท โซโล่ครับ อ่านะครับเขาก็ stop ปึ๊บนี่เขาลองเล่นบ้างครับ นะครับ อันนี้คือกด อ่ากดเล่นที่กูเตียงอัดไว้หันเห็นป่ะครับ นี่ คือสิเล่นนะครับเขากับว่าเขาบันทึกบันทึกได้พร้อมนะครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ อ่าเห็นครับ บันทึกได้พร้อมนะครับ หรือว่าเขาจะเล่นตัวนี้พี่เบนเนาะ นะครับ ตัวนี้นะครับ สองพันเก้าร้อย บาทได้ครับเด้อท่านใดสนใจนะครับ อยากเอาไปฝึกเล่นนะครับ เสียงชัดเจนนะครับลำโพงนี่ดังนะครับลำโพงนี่เสียงดัง ถือว่าดังดังแห้งเลยล่ะนะครับผม โอเคนะครับผมถ้าใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ศูนย์แปดหนึ่ง ห้าเจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์หนึ่งห้า นะครับ ศูนย์แปดหนึ่ง ห้าเจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์หนึ่งห้า นะครับ แถม หนังสือโน้ตพร้อมนะครับ ท่านใดซื้อมือนี้ก็คือแถมหนังสือโน้ตให้พร้อมนะครับผม โอเคครับ ผมขอบคุณหลายๆครับ